วันนี้จะทำไข่เจียวดอกสโหน่ ไม่ปรุงอะไรเลยนะเจียวเฉยๆเพราะว่า ป้าจะจิ้มน้ำพริก ถ้าใครจะเจียวแล้วกินกับข้าวก็ปรุงนะ ปรุงรสได้แต่ป้าจะ ป้าจะกินกับน้ำพริกมะม่วง เพราะกะปิเขาเค็มอยู่แล้ว ถ้าเอานี่ใส่ปรุงไปเค็มเดี๋ยว เดี๋ยวจะกินไม่ได้ก็เลยไม่ปรุงเนาะ เข้าใจเนาะไม่ปรุง ก็ก็จะเจียวให้ดูเฉยๆแหละว่า เอามาทำเมนูนี้นะ ใช้ไข่สี่ถึงห้าฟองนะ นี่ดอกสโหน่ ไม่รู้เท่าไหร่ซื้อมาเป็นถุง เดี๋ยวขอ ขอเอากระดาษเช็ดมือ จะเหยาะผงปรุงนิดนึงก็ได้เนาะ นิดเดียวพอนะเพราะกะปิเค็ม น้ำพริกเขาเค็มเนี่ยใส่นิดเดียวไปปลายช้อน ให้มัน มีรสสักนิดนึง ได้อร่อย กล้องไหวเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่ากล้องป้าวาง วางบนโต๊ะถ้าถ้าโต๊ะสะเทือนหน่อยเขาก็จะสะเทือนตาม ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ ขยุ่มใส่ลงไปเลย มากน้อยก็แล้วแต่เรา เนี่ยประมาณนี้แหละ เดี๋ยวป้า ดูป้าเจียวนะ ดูป้าเจียวจ้ะ ใส่จ้า ป้าไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะเลยนะเนี่ย ป้าไม่ชอบใช้ส้อมเพราะแบบเนี้ย มันเกลี่ยไม่ได้นะส้อม ขูดกระมังไม่ได้ เพราะว่าเราล้างนะเขาจะนิ่มนะจ๊ะ เพราะมันจะกลับยากเราหน่อยเพราะเขานิ่มเนาะ เดี๋ยวป้าขอเจียวให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวตักอันนี้ก่อน ใส่จ้ะ ขอให้หมดจะได้ เจียจ้ะ นี่ดีกว่าง่ายดี ถ้าป้าเกลี่ยอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม ตรงกลางเขาจะได้สุก มันนั้นมันแหยะ ถ้ามันเขาไม่สุกกลางอ่ะ มันจะแหยะเวลาเรากินนะ ก็จะกลับยากเลยเนาะ หนึ่งอย่างเขาเป็นดอกนะ ก็จะเป็นดอกก็จะร่วนๆอยู่เนี่ย แล้วก็ เราล้างน้ำด้วยนะ เราล้างน้ำแต่ล้างแล้วก็จะเด็ดน้ำไว้นะ แล้วก็บีบแล้วบีบแล้วแหละ จะออกไม่หมดหรอกถึงบีบแล้วก็จริง เห็นไหม บอกว่าเขาจะร่วน หอมอยู่นะ คนสมัยนี้กินกันเป็นเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ทอดให้ดูว่ามัน มันทอดได้ไง เขาจะทอดได้ ทำขนมก็อร่อยนะถ้าคนกินเป็นนะขนมดอกโตนดเดี๋ยวนี้หากินยากนะ ทำไม่ยากหรอกแต่หาคนกินยาก คนกินก็ไม่ค่อยเป็นสมัยนี้ ใส่น้ำมันน้อยไม่ใส่น้ำมันให้ลอยหรอกใส่พอแบบ พอเราเจียวได้นั่นแหละ กลับอีกทีนะจ๊ะเพราะอีกแถบยังไม่ค่อยสุก นี่เนาะ นะน่ากินเนาะ เดี๋ยวตาขอตักก่อนนะ ตักก่อน นี่เนี่ยใช้วิธีนี้เลย ใช้วิธีนี้เลย เนี่ย เสร็จแล้วจ้า ไข่เจียวดอกสโหน่ป้า ถ้าถูกใจคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะขอบใจนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอจบคลิปแค่นี้นะ